รายการ Pet Lover by jerhigh เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยนะคะ อย่าลืมพาน้องหมาน้องแมวมาชมด้วยกันนะคะ เป็นไง มาเที่ยว พามาเที่ยว พามาเที่ยว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Pet Lover by jerhigh วันนี้นะคะพามาที่ร้าน Mother May I ค่ะ ของเชฟหนุ่มเขานะคะ ที่นี่เนี่ยเชฟหนุ่มเนี่ยเขาเป็นเชฟประจำร้านนี้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเขารักสัตว์ค่ะ เลยอนุญาตให้นำสุนัขอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เข้ามาวิ่งเล่นในสถานที่นี้ได้ รวมทั้งเชฟหนุ่มเนี่ยนอกจากจะทำอาหารเก่งแล้วนะคะ ยังได้ยินมาว่าเคยทำคลอดให้กับสุนัขด้วยรักสัตว์มากด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันดีกว่าว่าเชฟหนุ่มเนี่ยนะคะ นอกจากเขาจะชอบทำอาหารแล้วเนี่ยเวลาเขาเลี้ยงสัตว์เนี่ย เขาเลี้ยงสัตว์ยังไงมีเทคนิคยังไงบ้างแล้วเคยทำอาหารให้สัตว์กินบ้างหรือเปล่าเนาะเราไปดูพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าค่ะ เดินไปกันเดินไปเองเลยโตแล้วทำอะไรก็ได้ เลี้ยงเต่าหรือเลี้ยงหมาเนี่ยเรา เอาละค่ะตอนนี้เรามาอยู่กับเชฟหนุ่มนะคะ อันนั้นคือชื่อนะคะมันไม่ได้หมายถึงว่าวิหนุ่มอะไรอย่างนั้น แต่ว่ายังหนุ่มอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เชฟหนุ่มคะตอนนี้เนี่ยแพรวมานั่งอยู่ที่ร้านของเชฟหนุ่มด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ
ข้างหลังนี่คือขายอาหารเป็นร้านอาหาร
เป็น ใช่ครับ
ชื่อว่า Mother May I
ครับผม
และที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าอนุญาตให้นำสุนัขเข้ามาได้
ใช่ครับ เพราะว่าด้านนอกเนี่ยเราทำไว้ให้เหมือนกับว่าเหมือนกับมาพักผ่อนด้วย
ค่ะ
แล้วก็สามารถนำสัตว์เลี้ยงมาได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ อ่ะถามเลยว่าทำไมถึงคิดว่าจะทำร้านอาหารที่สามารถพาสุนัขเข้ามาได้ อะไรคือแรงบันดาลใจอะไรเงี้ยค่ะ
เอ อ ผมหลายที่อันดับแรกนะครับ
ค่ะ
เราความเห็นเราตรงกันนะหุ้นส่วนด้วยกันคุณน้องนะครับ
ค่ะ
คุณน้องแล้วก็พี่อาร์ตเนี่ยก็เป็นคนที่รักสัตว์อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วบางครั้งเนี่ยเวลาเราไปไหนเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะรู้ว่า คือมันค่อนข้างลำบาก
ค่ะ
ที่เราอยากจะทานอะไรอะไรอร่อย แต่ไม่สามารถที่จะเอานำสัตว์เลี้ยงเข้าไปได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แต่เราก็รู้ไงเราก็ปฏิบัติตามกฎเขา ถ้าเรามีร้านเนี่ยเรามีแล้วผมเองเป็นเชฟ เราก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราแบ่งแยกโซน
ค่ะ
แล้วดูแลน้องหมาอย่างดีอ่ะ
ค่ะ
ผมว่ามันก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าทุกคนคงจะชอบที่มีคนที่รักสัตว์เลี้ยง
เอ๊ เสื้อครูออก
ไม่เขา
เสื้อครูอะครับ
เรียนกับ เริ่มแรกมีกี่ตัวคะ
แล้วมีตัวเดียวครับมีตัวนี้
ตัวนี้มาเป็นตัวที่ตัวนี้เลยเจ้านี่ชื่ออะไรคะ
ตัวนี้คือแชมเปญตัวแม่
แชมเป ญแชมเปญเป็นแม่แล้วก็มีพ่อด้วยใช่ไหมคะมาสองคนเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิง
เป็นแม่ เรา ผมสงสารก็เลยไปผสมเทียมครับคือตัวแรกเนี่ยเขามาคลอดกับมือผมเลยเขาไปรอเขาเรียกอะไรรอทำคลอดกับคุณหมอเขาไม่ยอมคลอดตีหนึ่งตีสองเขาก็กระวนกระวายเราก็ยังง่วงมากเพราะเราเหนื่อยมากเสร็จแล้วตอนตีสี่อ่ะ
เอาน้ำมาให้แชมเปญไหม
เอาไปฝากครูก่อนไหมครับ
โอเคป่ะโอเคป่ะ
ขอบคุณมากครับคุณเล็ก เขาคือเขารอที่จะทำคลอดคุณหมอก็บอกว่ายังหรอกยังหรอกเราก็ไม่ไหวแล้วแล้วผมก็เลยไปนอนในรถเขานอนสงบอยู่นิ่งๆแล้วเขาก็แบบลุกพันหุนหันมันหุนหันเลยลุกขึ้นมาแล้วก็กระโดดจากเตียงอ่ะลงมาแล้วก็ดมฟึดฟัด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 จนเขามาเจอผมนอนอยู่ในรถเขาก็ขึ้นมานอนบนตักผมนอนไปได้สักประมาณสักชั่วโมงหนึ่งตี 5กว่าๆเขาก็ลุกแล้วก็เห่า เราก็คิดว่าสักแป๊บหนึ่งมันไม่เหมือนมันไม่ใช่ปัสสาวะแล้วมันมีเลือดปนออกมาเราก็เฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าสักแป๊บหนึ่งก็มีน้องตัวแรก
หล่นหว่าปุ่ม
หล่นลงมาเราก็รับเสร็จแล้วเขาก็แบบรีแลกเขาก็แบบเขาก็เหมือนกับแบบ
คามลงใจเย็นลง
คามลงเราก็อุ้มไปให้หมอตัดแล้วเราก็ทำดูแลก็เป็นตัวแรกเราก็เรียกว่าโพเมียตัวที่2ก็คลอดในรถตัวที่3ก็คลอดในรถตัวที่4 ก็คลอดในรถ
กลับไปคลอดในรถหมดเลย
คลอดในรถทุกตัวเลย
อ่ะก็เลยได้มาทั้งหมด7ตัว
ใช่
มา โชว์ความสามารถพิเศษหน่อยแล้วแชมเปญ
ครับอันนี้คุณครูเล็กนะครับแนะนำครูเล็กครับ
นี่เป็นครูฝึกใช่ไหมคะ คุณเดชสวัสดีค่
สวัสดี
ครับครูเล็กก็จะเป็นตอนเนี้ยคือพอเขาน้องๆหลายคนมากเนี่ย
ะ ค่ะ4 ตัว
เราก็เลยลอง search ดูแล้วก็มีคนแนะนำมากเลยก็ครูเล็กก็แบบ
คุณเล็กเนี่ยฝึกแบบจิตวิทยา
ใช่
กับสุนัขเลยเรียนรู้ก่อนว่าเขาคิดอะไรยังไงเพราะว่ายังไงหมอบนั่งอะไรอย่างนี้ใครๆก็สอนได้
ใช่ครับ ใช่ทีนี้ว่า
แต่เรื่องแก้ไขพฤติกรรมนี่ยาก
ถูกต้องครับเนี่ยก็ได้คุณครูมาเนี่ยก็แชมเปญก็ดีขึ้นพฤติกรรมอะไรทุกอย่างดีขึ้นหมดเลย
อ่ะวันนี้เราจะมาโชว์อะไรกันดีคะคุณเล็ก
ผม
เจ้าแชมเปญเนี่ย
วันนี้ด้วยอากาศเขาร้อนมากครับใช่เขา
ร้อน
ใช่
อาจจะไม่ค่อยทำใช่
เอาไม่ค่อยทำ
Stay
เฮ้ยได้อยู่ Stay
lie down lie down no lie down no hey ไม่ทำแล้ว
ไปแวะเวียนหาทุกตัวกันบ้างดีกว่า
ไป let's go
ไปดูแต่ละตัวเพราะเมื่อกี้ที่เห็นนี่มีแชมเปญกับโอโม่ใช่ไหมคะนี่ชื่อแพนด้าหรือเปล่า
อ่า เป็นแพนด้าครับ
ดูปุ๊บรู้เลยแพนด้า
เพราะว่า ตอนแรกเนี่ยเขามีตรงนี้ แล้วก็พอโตมาก็เหมือนกับใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเราก็เลยเรียกเขาว่าแพนด้า
หน้ากากเนี่ยแพนด้าหรือไม่ก็แบทแมนนะเนี่ย กินน้ำส้มซะด้วยตายแล้วตายแล้ว
นี่ก็เป็นโพเมียครับนี่ก็โพเมียโพเมีย
พ่อเมียที่บอกว่าเป็นตัวแรกที่คลอดกับมือ่เลย
ตัวแรกที คลอดออกมากับมือเลย
เพราะว่าหล่นลงมาปุ๊บอุ้มไว้อย่างนี้เลย
ใช่ มาหา
ตัวแรกเป็นพี่เบิ้ม พี่เบิ้มพี่เบิ้ม
นั่ง
ปล่อย เก่งมาก
อุ้ยอุ้ย
ชิดมา
โอ้ยไม่อยากจะชี้ซะเลยโถ
นั่นหมอบ
ไม่อยากหมอกมันเลอะอ่ะมันเลอะอ่ะ
หมอบหมอบ หมอบ
หมอกก็ได้
ปล่อยเก่งมากดีมากดีลูกดีมาก
หมอกก็ได้แต่ร้อนอ่ะ
ปล่อย
อาจจะ
เก่งมาก
แปลงขนเหรอโม่
ตัวไหนที่ออกมาแล้วทำให้เรารู้สึกว่ามีวีรกรรมและผูกพันกับมันมาก
มีจริงๆมีอยู่มีโอโม
ค่ะ แสดงว่าขาวจั๊วะแน่เลย
ตัวที่4 ตัวนี้โจ๊ะเลยออกมาเนี่ย
ติดสินค้าทุกตัวเลยนะเนี่ย <laughs> น่าจ้างมาเป็นพรีเซนเตอร์มาก
โอโมเลยแล้วกันแล้วเราแบบว่า แต่พอตอนโตมานะครับไอ้เจ้านี่ก็ซนกับผมมากแต่เวลาใครมานะอ้อน
คือเป็นหมาขี้อ้อน
เราก็ไหว้วานคุณครูเล็กเนี่ยเขาก็จะมา และไอ้เจ้าเนี่ยก็จะอ้อนคุณครู
โถ
อ๋อตลอดเขาก็ทุกคนก็จะหลงรักโอโม ตอนแรกเราก็มองว่าเจ้าโพเมียเนี่ยมันกากันมันกัดเข้าไปทั่วเจ้าแพนด้ามันอะไรเงี้ยแต่จริงๆคุณครูเล็กเนี่ยเขามาค้นพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าโอโมเนี่ยตัวสเตอร์มากเลยตัวแหย่ตัวท้า
ตัวแบบแย่เขาไป
เวลาใครอยู่นอกเนี่ย
คือกับคนเนี่ยอ้อนแต่กับหมาด้วยกันเนี่ยกวนมาก
โอ้ยเข้ามาดิอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เวลาเขากัดกันคุณครูเขาจะมาจับแยกแต่เจ้าเนี่ยมันก็จะมาแอบข้างหลังแล้วก็มาดิเข้ามาพยักหน้าอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้ยมันรู้อ่ะ
ก็จะเป็น มันจะเป็นวีรกรรมอย่างเงี้ยครับเจ้านี่
วีรกรรมแสบของมันทั้งกับเพื่อนแล้วก็กับเจ้านายมันด้วย
<laughs> ใช่
<laughs> นี่ไงกวนไหมล่ะคะดูหน้าสิคะเนี่ยน่ะทำหน้าเฉยๆก็กลัวแล้วอ่ะอยากจะให้มาทำอาหารให้กับสุนัขของเชฟดูนะคะเผื่อบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำแบบนี้บ้างดีกว่า
ใช่ครับ
เอาล่ะตอนนี้เนี่ยอาหารเสร็จแล้วดูหน้าตาของอาหารหน่อยนะครับเชฟมาแล้ว
มาแล้วครับ
นี่คือใส่อะไรบ้างคะ
เก่งมากเก่งมาก
อันนี้
เนื้อ
เนื้อที่เราร้านเราใช้เป็นวากิวเราก็เลยใช้เนื้อวากิวนะครับผสมแล้วก็ฟักทองแล้วก็ข้าวนั่นเองน่าจะไม่ได้ไม่ปรุงอะไร
ฟักทองแล้วข้าวธรรมดาปกติ
ทำไมกินครับกินแล้ว
โอ้โหโอ้โห
แพทวันนี้
แพ้ทางนี้ ของแพ้ทางนี้ของแพ้โอ้ยพิเศษอ่ะแพนด้าต้องป้อนอ่ะ
ไหนดูสิ ปล่อยก่อนลูกใจเย็น
นี่ซ่อนทำไมลูก
ซ่อนไว้กินวันหลังครับ
ไม่ต้องแต่เขาไม่ได้ฝากสีหน้าเขาแค่ทำ
ซ่อน ใช่ ใช่แย่ หน้าเพื่อนอ่ะ
ใช่
โอ้ย
เชิญครูถ่ายรูปเลยค่ะ
ขอด้วยครับ
มีกฎกติกาอะไรบ้างไหมคะถ้าสมมติว่าเข้ามาในนี้แล้วเราจะต้องแบบถ้าสุนัขพาสุนัขเข้ามาเนี่ยเราต้องมีกฎอะไรบ้างหรือเปล่า
อยากฝากนิดนึงนะครับก็สมมุติว่าไม่ใช่สมมุติหรอก <laughs> ไม่ใช่สมมุติเอาเรื่องจริง
มันเอาเรื่องจริงเลยอะมาถึงปุ๊บ
คือเวลาที่พาน้องหมามาก็ผมว่าไม่ได้มีอะไรมากแค่สมมุติว่าถ้าเขาถ่ายหรืออื่นอะไรเงี้ยรบกวนก็ช่วยดูแลความสะอาดนิดนึงใช่
ก็ช่วยเดินเก็บนิดนึงโอเควันนี้ขอบคุณเชฟด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อยากกระโจนทะยานขึ้นไป ให้สุดขอบฝัน อยากจะบินขึ้นไปสู่ฝันให้สุดขอบฟ้า สิ่งที่ฉันเป็น สิ่งที่ฉันต้องการ ไม่หยุดความฝัน ตามความฝันไป อยากกระโจนทะยานขึ้นไป
ไม่ดีแน่ถ้าเขาต้องฝันสลายเพราะไขข้อเสื่อม
ให้สุดขอบฝัน
jerhigh Flexifix มีกลูโคซามีนและคอนดรอยติน
อยากจะ
ช่วยบำรุงกระดูกอ่อนและข้อต่อให้ดีขึ้นภายใน 2 สัปดาห์
ไป สู่ฝันให้สุด ขอบฟ้า สิ่งที่ฉันเป็นสิ่งที่ฉันต้องการไม่หยุดความฝัน
เจอไฮเฟล็กซี่ฟิกซ์
ตามความฝันไป
อาแชะ แชะ นั่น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 คือตอนนี้ค่ะเจ้าเจ๋อเขามี IG เป็นของตัวเองแล้วนะคะ แต่ว่ายังเป็น pet idol ไม่ได้ค่ะ เพราะว่ายอดกดไลค์ยังไม่ถึงนะคะ แล้วก็ยอด follower ไม่ถึงค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมา follow เขาเยอะๆแล้วกันนะคะจากเจ้าเจ๋อค่ะ แต่ว่าเจ้าเจ๋อต้องไปเรียนรู้จากเจ้าน้องคุกกี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาเป็น pet idol ตัวใหม่ค่ะ ไปดูกันดีกว่าว่าทำไมนะน้องคุกกี้เขาถึงเป็น pet idol ไปดูพร้อมกันเลยกับช่วงนี้ pet idol
Petlover by jerhigh นะคะ เข้ามาก่อนเลยค่ะ
โอ้บ้านคุกกี้น่ารักจังเลย ขออนุญาตเข้าไปหน่อยนะคะ
เชิญเลยค่ะ ครึ่งบ้านนี่เป็นของคุกกี้ละ โอเค เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันดีกว่าค่ะ ค่ะ ก็ชื่อแอนนะคะ มาจากเพจ Cookie Smile Dog ค่ะ คือคอนเซปต์ของคุกกี้เนี่ยเริ่มจากว่าเดิมทีแอนเป็นคนที่ชอบเหมือนจินตนาการอะแล้วคือคุยกับเขาบ่อย ตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เล็กๆก็เหมือนกับอยู่ด้วยกันเลี้ยงกัน แล้วก็คุยกันพูดกันเยอะๆมันก็เลยมี moment ของการพูดคุยกันระหว่างเราอย่างเงี้ยก็เลยทำมาเป็นการ์ตูน4ช่องอะค่ะ แล้วก็แชร์เข้าไปแชร์เข้าไปก็เริ่มคนติดตามเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว ก็เลยมีคนเชียร์เยอะก็เลยสร้างเพจขึ้นมาเลย นิสัยของคุกกี้นะคะเป็น เด็กที่คล้ายๆว่าเลี้ยงง่ายนะคะพูดอะไรเนี่ยคือสามารถสื่อสารแล้วก็เข้าใจ ที่ว่าแสบที่สุดของคุกกี้นะคะคือตั้งแต่เด็กเนี่ยชัดเจนก็คือเรื่องวิ่งคือวิ่งจนเรารู้สึกว่าคุกกี้รันนะตอนนั้นที่เกมคุกกี้รันดังเนี่ยเราก็ matching กันกับตรงนี้พอดีแล้วก็มีแฟนเพจเข้ามาแซวคุกกี้ในลักษณะของการวิ่งของเขาเนี่ยนะคะวิ่งวิ่งรอบบ้านเลยนะคะค่ะ ก่อนหน้านี้คือยังไม่รู้ว่าเขาจะเป็นที่รู้จักมากนะคะคือครั้งแรกที่ไปงานคือไปที่งาน ที่ศิริกิติ์อะค่ะเราทำรถเข็นให้เขาไปเพื่อที่ว่าจะรู้สึกว่าเราชอบตกแต่งของเราก็เลยทำให้เขาไปแล้วเราก็โพสต์รูปว่าถ้าเกิดใครเจอรถเข็นแล้วจำรถเข็นได้ก็เข้ามาทักคุกกี้ด้วยก็เลยกลายเป็นว่าพอรถเข็นเข้าไปในงานปุ๊บก็จะมีคนมาสะกิดบอกใช่คุกกี้ไหมชุกใช่คุกกี้ไหมเงี้ยค่ะก็แบบเหนื่อยวันนั้นก็เหนื่อยถ่ายรูปมาก
ตรงนี้เขายังสีแบบ สีโทน
ค่ะก็ถ้าเรื่องความสามารถพิเศษของคุกกี้นะคะที่เด่นๆที่รู้สึกว่าเรายังรู้สึกประหลาดใจว่าทำไมเขาทำได้ก็คือเรื่องของความจำเขาจะ สามารถจดจำของเล่นได้ตั้งแต่ชิ้นแรกที่ซื้อให้เลยนะคะตอนเด็กๆแล้วก็จนตอนนี้ขวบครึ่งแล้วก็ยังค่อยๆเพิ่มตุ๊กตาขึ้นเรื่อยๆก็คือ เยอะแล้วค่ะที่เขาจำได้ก็สามารถเอาวางรวมๆกันแล้วก็ให้เขาหยิบตัวที่เราอยากจะให้เขาหยิบมาเงี้ยเขาว่าชื่ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็หยิบมาให้ได้เงี้ยคือเล่นเล่นกับเขาเราก็เพลินเราก็รู้สึกสนุกเหมือนเราได้เล่นด้วยแล้วเขาก็จะชอบที่เขาได้เล่นด้วย เอาโบราณมาคุกกี้โบราณอยู่ไหนลูกโบราณมาโบราณมา โบราณมา โบราณมาเก่งมากลูก บอลโลกลูกเอาบอลโลกมา ชึบ บอลโลกมาแล้วบอลโลกมาบอลโลกมามองงั้นมอง เอาทุเรียนมาทุเรียนมาหยิบทุเรียนมาทุเรียนมาทุเรียนมาเก่งมาก อันนี้คือทุเรียนค่ะอันนี้แฟนคลับให้มา เขาคือตุ๊กตาปลาวาฬนะคะแต่ว่าแม่มองว่าเหมือนทุเรียนอะทุเรียนภูเล็กๆอะ <laughs> ก็เลยตั้งชื่อว่าทุเรียนค่ะเขาก็จำได้ อันนี้เป็นมุมแต่งตัว ก็มีเสื้อผ้าค่ะหลักๆก็มีเสื้อผ้า มีสายจูง ปลอกคอ แฟนคลับที่ทำมาให้แล้วก็ใช้ประจำก็คือตัวนี้ค่ะ ชุดนี้ก็ใส่บ่อยค่ะ ชุดนี้จะใส่บ่อย
แล้วก็มีชุดที่เป็น
เนี่ยค่ะ
เหมือนกับทักซิโด้ แต่พอใส่ปุ๊บแข็งเป็นหินเลย
<laughs> อันนี้คือชุดที่ใส่บ่อย ถามว่าการดูแลเป็นพิเศษไม่รู้ว่าพิเศษเทียบกับลักษณะยังไงที่เรียกว่าพิเศษนะคะเรียกว่าเลี้ยงโดยความรู้สึกที่รู้สึกว่าต้องทำให้แบบนี้แบบนี้มากกว่าค่ะว่า เห็นผลิตภัณฑ์อะไรที่แบบมีคนใช้หรือเขาแนะนำหรือเขามีพูดต่อๆกันมาเงี้ยก็จะเลือกหยิบ product ตรงนั้นสินค้าตัวนั้นมาลองใช้ด้วยเงี้ยค่ะซึ่งถ้าดีก็อีกเราก็บอกต่อเพื่อนๆต่อเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะลักษณะนี้มากกว่า หลังจากที่สร้างเพจคุกกี้ขึ้นมาแล้วนะคะสิ่งที่ได้รับก็คือความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าไม่ใช่เพียงแค่เราที่รู้สึกว่าเรารักสุนัขของเราคนอื่นๆที่เขารักสุนัขของเขาแต่เขาก็ยังรู้สึกว่าเขาก็ยังมีความรักความเอ็นดูให้กับคุกกี้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีใจที่มีคนได้เอ็นดูคุกกี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันระหว่างเพื่อนแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์เรารู้อะไรเราก็แชร์ให้เขาเขารู้อะไรเขาก็จะบอกเราค่ะอันนี้คือประโยชน์ที่เรารู้สึกว่า มันเป็นความรู้สึกว่าทำแล้วไม่ได้เหนื่อยทำแล้วรู้สึกว่าเรามีความสุขค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าชอบน้องคุกกี้นะคะอยากจะติดตามคุกกี้นะคะก็เข้าที่ Facebook ของ Cookie Smile Dog นะคะเป็น Facebook ส่วนตัวของคุกกี้เองค่ะ เล่นอะไรก็ไม่รู้ไม่เคยมีขนมไม่เคยมีรางวัล <laughs> ไปไหนคะ
ย่อเพื่อนมีข่าวดีจะบอก
บอกมาเลยหมาหล่อกำลังรอฟัง
พวกเราได้เป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาแล้วรู้เปล่าจริงเหรอ
จริงเหรอแข็งแรงอย่างข้าต้องเข้าตาผู้กำกับแน่นอน
เดียนไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเนี่ย นี่แทะลมพอได้ละ ไม่อยากจะเป็นข่าวข่าว
หืนละหืน
อายทำไมไม่มีใครเห็นหรอกนะ
เฮ้ย ตัวเนี่ย ก็คนดูไงเห็นไหมนั่งจ้องทีวีตาดำๆอยู่อ่ะ
อ้าวออกทีวีอยู่เหรอแม่ครับดูอยู่หรือเปล่าครับผมรักแม่นะครับ
โอ้ หมาบ้าทีวี
แล้วโฆษณาขายอะไรล่ะเนี่ย
เจอไฮเฟล็กซี่ฟิกไง
แต่ถ้าของไม่อร่อยเดียนเหวี่ยงนะ
ยากอะไรเขากินเล่นกันแล้ว Jerhigh Flexi Fix มีกลูโคซามีนและคอนดรอยตินช่วยบำรุงกระดูกอ่อนและข้อต่อให้ดีขึ้นภายใน2 สัปดาห์ ลองหามาทานดูดิ
เฮ้ยตกลงนี่กำลังโฆษณากันอยู่ใช่ป่ะเนี่ย
เฮ้ยแล้วหมอนี่ใครกันน่ะ
ไม่รู้เหรอก็หมอไงครับ
ว้ายปวดหัวจบฮะ
Jerhigh Flexi Fix
รักผมอย่าลืมซื้อเจอไฮกันนะครับ
ทำไมหน้าเป็นแบบนี้ โอ้ยอยากไปหาเพื่อนตัวเล็กๆไหม ปะเดี๋ยวจะพาไปเล่นกับเพื่อนตัวเล็กๆดีกว่านะ เพราะว่าที่นี่ค่ะ ใครที่ชอบสุนัขพันธุ์จิ๋วๆตัวเล็กๆ อย่างชิวาว่านะคะ ต้องไปปรึกษากับเฮียกำพลแห่ง Dreamteam Kennel กันเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาเชี่ยวชาญมากกับสุนัขพันธุ์นี้ ไปดูกันนะคะในช่วงโชว์เพชรค่ะ
ฟาร์ม Dreamteam ครับ มีชื่อว่าขนสั้นขนยาว เขาจะตัวเล็กที่สุดในโลกพันธุ์นี้ แล้วคือสามารถใส่ถ้วยแก้วได้ อย่างที่โชว์นี่คือเป็นพวกสุนัข teacup อะ ก็ร่าเริงแล้วก็เขาจะไม่เห่าง่ายฮะขี้เล่นด้วยฮะ ก็ต่างกันที่ขนเท่านั้นเองแต่ขนยาวเจอหัวอาจจะเล็กกว่าขนสั้นนิดหน่อย แล้วก็ไซส์เหมือนกัน ส่วนสีก็ marking อะไรพวกนี้จะเหมือนกัน คือ มีสีพื้นส้ม ดำทองขาว แล้วมีสีปาร์ตี้ สองสีสามสีอย่างเงี้ย มันจะมีเหมือนสีแบบปลอมฮะ ก็ คนที่มีเนื้อที่น้อย แล้วก็ ไม่ค่อยมีเวลา เพราะพันธุ์นี้เขาสามารถเอาพกติดตัวได้ คือเป็น สุนัขกระเป๋า คือเขาไม่กลัว เขาชอบร้อนเขาไม่ชอบเย็น ก็สามารถใส่กระเป๋าไปได้เลย เน้นที่สุขภาพก่อน แล้วก็ดูที่ตา ส่วนมากจะชื่อว่าต้องคอยดูที่ตาเขาบางทีเขาจะขึ้นฝ้าง่ายหน่อยหนึ่งคือตาเนี่ยเขาอาจจะเล่นกันแล้วก็ตาเขาโตหน่อยเขาจะอาจจะข่วนตาได้ ก็ต้องดูจากพ่อแม่เขาก่อนว่าเขาเล็กจริงหรือเปล่า แล้วก็ สายพันธุ์ด้วย ว่าสายพันธุ์ที่เขาคัดมาหรือเปล่า คือถ้าสุนัขที่ดีเขาควรจะมีเพดิกรีด้วยฮะเขาจะได้รู้ว่ามีที่มาที่ไปยังไงตระกูลเป็นยังไง ส่วนใหญ่เราคัดจากพวกสายแชมป์อยู่แล้ว คือไม่ใช่สุนัขโนเนมฮะ มันก็ทำให้สุนัขเราจะนิ่งกว่า ผมอยู่แถววงเวียนใหญ่นะฮะอยู่ตากสินซอย 4ฮะ Facebook ก็ทีมแคนนอลวัน
เป็นยังไงบ้างล่ะคะสำหรับวันนี้ถ้าทางจะอิ่มไปกับความน่ารักของเหล่าบรรดาสัตว์เลี้ยงกันแล้วล่ะสิคะแต่ว่านะคะติดตามกันใหม่ในสัปดาห์หน้ายังมีความน่ารักมาให้ได้ชมกัน แล้วก็มีสาระความรู้ด้วยนะคะกับ Pet Lover by jerhigh ค่ะ สามารถเข้าไปดูพวกเรากันได้นะคะที่ Facebook ค่ะ หรือว่า Instagram Pet Lover by jerhigh หรือว่าดูย้อนหลังใน YouTube ก็ได้แล้วด้วยนะคะ วันนี้ค่ะช่วงนี้เนี่ยฝนตกยังไงก็ดูแลทั้งสุขภาพของคุณแล้วก็ลูกๆนะคะ สุนัขของคุณให้ดีๆค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ก่อนจากกันมีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากกันครับ ซื้อ snack 3 แพ็คแถม 1 แพ็คที่ Tesco Lotus ทุกสาขา จนถึงวันที่ 9 กันยายนนี้นะครับ
ทำเป็นหลบซ้ายมาตามมาหลับ
ไปแล้วนะ
เดิน
ตอนหายไปแล้วมั้ง พี่เชฟไป พี่เชฟทำอะไรให้กิน